พบกันอีกครั้งนะคะในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโซ่อาหารและสายใยอาหาร พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ สิ่งมีชีวิตต่างๆต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีวิตและการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งพลังงานนี้สิ่งมีชีวิตจะได้จากการกินอาหาร โดยแต่ละแหล่งที่อยู่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในด้านการกินอาหารและมีการถ่ายทอดพลังงานต่อกันเป็นทอดๆในรูปแบบห่วงโซ่อาหารนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะมารู้จักคำว่าผู้ผลิตก่อนนะคะ ผู้ผลิตคือ producer ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารเองได้นั่นก็คือพืชใช่ไหมคะ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมีปัจจัยก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ แสงจากดวงอาทิตย์ขาดไม่ได้ก็คือคลอโรฟิลล์ที่มีอยู่กับใบพืชใช่ไหมคะ แล้วได้อะไรออกมาคะ ผลผลิตที่มันสร้างขึ้นมาก็คือน้ำตาลออกซิเจนและน้ำนั่นเองค่ะ มารู้จักผู้บริโภคค่ะ consumer นะคะ คืออะไรคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ อันแรกเลย เด็กๆรู้จักไหมคะ ผู้บริโภคพืช herbivore ช่วยกันคิดค่ะ herbivore คืออะไรคะ สัตว์ที่กินพืชอย่างเดียวมีอะไรบ้างคะที่นักเรียนรู้จัก เอาตอบครูได้ไหมคะ เอามาดูเลยค่ะว่าคืออะไร คุณครูให้เป็นกระต่ายค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ กระต่าย ม้า ช้างม้าวัวควายพวกนี้นะคะ หรือว่าแพะแกะพวกนี้คือผู้บริโภคพืชอย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ พวกที่กินสัตว์เป็นอาหารนะคะ ก็คือผู้บริโภคสัตว์ carnivore นะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ อะไรบ้างคะ พวกที่สัตว์กินเนื้อนั่นเอง อ้าว พวกเสือใช่ไหมคะ สิงโตพวกนี้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกบนะคะ งู เสือ สิงโตพวกนี้ล่าเหยื่อนะคะ กินสัตว์เป็นอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้บริโภคที่กินทั้งพืชทั้งสัตว์นะเขาเรียกว่า omnivore นะคะ เด็กๆเราล่ะ ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ มนุษย์เราก็เป็นผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์ นอกจากนั้นก็ยังมีไก่ เป็ด อะไรอีกคะ หมูใช่ไหมคะ น้องหมา น้องแมวพวกนี้นะคะ เป็นผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามารู้จักผู้ย่อยสลาย decomposer นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหน้าที่ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว มันจะย่อยสลายไม่ได้เลยถ้าไม่มีพวกนี้นะคะเข้ามานะคะ ดูสัตว์ตัวนี้สิคะ เป็นซากสุนัขที่ตายนะคะ เน่าเปื่อยเหลือแต่กระดูกใช่ไหมคะ พวกนี้นะคะ เข้ามาย่อยสลายนะคะ เหลือแต่ซากกระดูกนะคะ หรือว่าต้นไม้ที่ตายแล้ว เหลือขอนไม้ผุ สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ก็คือเข้ามาย่อยสลายอย่างเช่นนะคะ เห็ดราแบคทีเรียจุลินทรีย์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องโซ่อาหาร เรามารู้จักความหมายกันก่อนนะคะ Food Chain หรือโซ่อาหารของโซ่อาหารมีความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินกันเป็นทอดๆค่ะ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับ จากการกินต่อกันเป็นทอดๆนั่นเองค่ะ ผู้ผลิตครูอังบอกแล้วนะคะ เป็นพืชนะคะ เพราะว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมีลูกศรที่เข้ามาเกี่ยวข้องลูกศรชี้ไปหา สัตว์ตัวไหนตัวนั้นเป็นผู้กินนะคะ ผู้บริโภคอันดับหนึ่งต้องเป็นสัตว์กินพืชอย่างเดียวใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะหัวลูกศรชี้ไป ผู้บริโภคอันดับ2นะคะ ก็ต้องเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะคะ พวกนี้คือผู้บริโภคที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นั่นเองค่ะ เรามาเขียนห่วงโซ่อาหารกันเถอะค่ะ ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะคุณครูเริ่มจากพืชใช่ไหมครูให้เป็นหญ้าอะไรนะที่กินหญ้า หัวลูกศรชี้ไปอะไรเอ่ยค่ะครูให้เป็นกระต่ายค่ะ กระต่ายกินหญ้าเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งนะคะ ต่อมาลูกศรชี้มา ผู้บริโภคอันดับ2คือเหยี่ยว เหยี่ยวมากินกระต่ายค่ะ มาดูของโซ่อาหารที่2นะคะ เริ่มจากหญ้าเหมือนกันเป็นผู้ผลิตค่ะ อะไรกินหญ้าได้อีกนอกจากกระต่ายคะ ใช่ค่ะครูให้เป็นตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งนะคะ อะไรกินตั๊กแตนคะ กบกินตั๊กแตนกบเป็นผู้บริโภคอันดับ2ค่ะ และเหยี่ยวกินกบ เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอันดับที่3นะคะ มาดูห่วงโซ่อาหารอีกอันนึงค่ะ เริ่มต้นจากแครอทเป็นพืชเช่นกันค่ะ อะไรกินแครอทกระต่ายนั่นเองค่ะ อะไรกินกระต่ายคะอ้าวครูให้เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ เป็นผู้บริโภคอันดับที่2นะคะ มากินกระต่ายค่ะ และผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนั่นก็สิงโตนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะ มาดูตัวอย่างโซ่อาหารง่ายๆนะคะ ครูให้เป็นหญ้าเป็นภาพนะคะ อะไรกินหญ้าคะ หัวลูกศรชี้ไป กระต่ายนั่นเองเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งค่ะ และก็เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอันดับที่2นั่นก็คือเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายไม่มีอะไรกินเหยี่ยวต่อใช่ไหมคะ มาดูห่วงโซ่อาหารที่2ค่ะ เริ่มจากหญ้าค่ะ ตั๊กแตนกินหญ้าใช่ไหมคะ ตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคอันดับที่1ค่ะ อะไรกินตั๊กแตนนะคะใช่แล้วค่ะ กบกินตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคอันดับที่2และอะไรกินกบคะ เหยี่ยวมากินกบ เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอันดับที่3หรือเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ มาดูอีกสักตัวอย่างค่ะ ครูเริ่มต้นจากแครอทค่ะ เป็นพืชใช่ไหมคะ สร้างอาหารเองได้ อะไรกินแครอทคะ ครูให้เป็นกระต่ายค่ะ กระต่ายเป็นผู้บริโภคอันดับที่1ใช่ไหมคะ หัวลูกศรชี้ไปหาสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกกินกระต่ายค่ะ เป็นผู้บริโภคอันดับที่2ค่ะและสิงโตเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนะคะ กินอะไรคะ กินสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่มารวมกันเขาเรียกว่าสายใยอาหารหรือ food web นั่นเองมาดูความหมายค่ะ food web หรือว่าสายใยอาหารหมายถึงความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารมีความสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนค่ะโดยการกินกันเป็นทอดๆแต่กินอย่างไม่มีระบบนะคะ มาดูห่วงโซ่อาหารแรกเลยค่ะที่ครูยกตัวอย่างนะคะกระต่ายกินหญ้าเหยี่ยวกินกระต่ายนี่เป็นห่วงโซ่อาหารที่1นะคะ ห่วงโซ่อาหารที่2ค่ะเริ่มจากหญ้าเหมือนกันผู้ผลิตนะคะตั๊กแตนกินหญ้า อะไรกินตั๊กแตนกบกินตั๊กแตนแล้วก็เหยี่ยวกินกบเราจะมาเขียนนะคะสายใยอาหารได้อย่างไรมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นำมาเขียนได้แล้วนะคะมีความสัมพันธ์กัน เป็นสายใยอาหารดังนี้ค่ะด้านขวามือนะคะเห็นไหมคะเริ่มจากหญ้าเป็นผู้ผลิตนะคะกระต่ายกินหญ้าใช่ไหมคะเหยี่ยวกินกระต่ายนี่คือ ห่วงโซ่อาหารที่1ใช่ไหมคะมาด้านซ้ายค่ะตั๊กแตนกินหญ้ากบกินตั๊กแตนแล้วก็เหยี่ยวกินกบเป็นห่วงโซ่อาหารที่2มีความสัมพันธ์กันนะคะเป็นสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองค่ะ สายใยอาหารนี้ยังไม่ซับซ้อนนะคะมาดูอีกตัวอย่างค่ะเอาละค่ะมาดูตัวอย่างนี้นะคะการเขียนแผนภาพสายใยอาหารที่ซับซ้อนขึ้นนะคะโดยมีห่วงโซ่อาหารทั้งหมดกี่ห่วงโซ่อาหารคะเรามาดูกันค่ะเริ่มต้นจากผู้ผลิตนั่นก็คือครูให้เป็นข้าวกับหญ้านั่นเองนะคะอันแรกค่ะเริ่มจากข้าวค่ะคนกินข้าวใช่ไหมคะอ้าวคนเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งกินข้าวใช่ไหมคะต่อไปเริ่มจากหญ้าค่ะ วัวมากินหญ้าวัวเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งแล้วก็อะไรคะคนมากินวัวเป็นผู้บริโภคอันดับสองอันนี้คือห่วงโซ่อาหารที่2ใช่ไหมคะมาดูด้านหญ้าบ้างค่ะ หญ้ามาดูหนอนตัวนี้นะคะลูกศรชี้ไปหาหนอนหนอนกินหญ้าค่ะแล้วกบมากินหนอนค่ะงูมากินกบนกมากินงูและคนเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายมากินนกได้อีกนะคะ เป็นห่วงโซ่อาหารที่3มาดูห่วงโซ่อาหารที่4ค่ะเริ่มจากข้าวค่ะ หนอนกินข้าวค่ะกบกินหนอนใช่ไหมคะงูมากินกบ นะคะ งูมากินกบใช่ไหมคะ อ้าวต่อไปอะไรคะ นกเป็นยังไงคะ อ้าว นกมากินงูค่ะสุดท้ายเลยคนมากินนกนะคะได้ห่วงโซ่อาหารทั้งหมด4ห่วงโซ่อาหาร แล้วค่ะเราเรียนจบแล้วนะคะเราก็จะมาสรุปว่า ห่วงโซ่อาหารคืออะไร ใช่แล้วค่ะห่วงโซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่กินกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องกันเป็นลำดับค่ะส่วนสายใยอาหารก็คือความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อน กันมากขึ้นกินกันเป็นทอดๆแต่กินอย่างไม่มีระบบนั่นเองค่ะเด็กๆ เรียนจบแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานเรื่องโซ่อาหารและก็สายใยอาหารให้เด็กๆทำ2ใบงานและก็ให้เด็กๆนะคะ เลือกนะคะห่วงโซ่อาหารมา1อย่างนะคะ วาดภาพแล้วก็อธิบายมาให้ชัดเจนส่งมาในไลน์ห้องวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ